วันนี้เมมิกซ์และมุกมิกซ์กลับมาอีกแล้ว แต่มาในช่องเมย์คนเดียวนะ วันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า มีน้องอยู่มหาลัยปีหนึ่งเขามาขอสัมภาษณ์ว่าทำไมเมมิกซ์และมุกมิกซ์ถึงก้าวเข้ามาทำงานหรือว่าเลือกเรียนสาย Data วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกัน เรื่องมันมีอยู่ว่าเมย์เนี่ยนะ จริงๆแล้วเป็นโปรแกรมเมอร์ แล้วเราอะจบกันมาแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าตอนที่เราทำงานด้านสายโปรแกรมเมอร์เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ ณ ตอนนั้นเวลาตอนนั้นประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาคนจะคอตอตอนะเขาก็จะทวิตในแอป Twitter นกสีฟ้านะว่าเขากำลังจะคอตอตอแล้วนะ เราอะก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ มันจะมีอะไรที่สามารถ detect ได้ก่อนที่คนกำลังจะคอตอตอไหม นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะก้าวเข้ามาในสาย Data ในส่วนของมอมอนั้น จริงๆมอมออยากเรียนสายการบินนะ แต่สายตาของมุกมิกนั้นมันเกินที่เขาจะรับได้ทำให้มุกมิกไม่สามารถไปเรียนสายการบินได้ทุกคน มุกมิกก็เลยตอนนั้นค่อนข้างเคว้งแล้วเราก็เลยไปเป่าหูมากับป๊าว่า นี่มาสาย Data กำลังมานะ Data Scientist มารู้จักหรือเปล่า ซึ่งจริงๆตอนนั้นนะมายังไม่รู้จักนะ และเราอ่ะก็คือเป็นคนแรกที่เราอ่ะกำลังจะไปเรียนโทต่างประเทศในสาขา Data Scientist คำถามคือแล้วทำไมเราไม่ไปเป็น Data Scientist ต่อล่ะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นหลังจากที่เราเรียนจบจากอังกฤษเรากลับมาประเทศไทย ยังไม่มีบริษัทไหนที่เปิดรับ Data Scientist มีแค่ Data Engineering so that is why แล้วสองสายงานนี้ต่างกันยังไงล่ะ Data Engineering จะยุ่งเกี่ยวกับการทำ Data ให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมใช้ ส่วน Data Scientist จะทำการวิเคราะห์ข้อมูล แม้กระทั่ง train model ด้วยนะทุกคน หรือเอาง่ายๆ ถ้าเราเรียกกันอยู่ณปัจจุบันก็คือ เอ ไอ นั่นแหละ วันนี้เราก็ได้ให้ความรู้กับน้องๆไป ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Data Scientist Data Engineering ก็ถามได้นะทุกคน ไว้เราจะมาอัดคลิปตอบกันต่อ บ๊ายบาย